โอเคครับทุกคนผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นทางด้าน Free Fire นะครับ ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิป Free Fire มานานแล้ว แต่เรามาเล่นกับพี่คนนี้ดีกว่า โอเคนะครับพี่เขาก็ให้เราเล่นนะ
ข้าวแม่ฮะฮะ เราต้องสั่งข้าวแม่ปะ
คลิปกากเล่นก็โหด นี่ทุกคนผมเลเวล56แล้วนะเพิ่งขึ้นตะแกะ
เอ๊ะหิวข้าวปะละเรียเห็นเอบอกว่าสั่งข้าวแม่ได้
ไม่ได้ถ่าย ทำไมเขาไม่กดอ่ะ
หิวข้าวไหม เราต้องทำอะไรไหมถึงได้ไปกินข้าว แบบ
นานจัง
แจ็คเปิดไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
สั่งแม่เหรอ
เมื่อไหร่เขาจะกดนะทุกคน
สั่งแค่ยังไง
ร้านกูฟี่พาร์คเว้ยเขาขายข้าวเว้ยเข้ากลุ่มไลน์แค่นี้ก็สั่งข้าวได้แล้วแล้วก็โอนเงินแค่เนี้ยเสร็จ
จริงดิ
เออดิ เดี๋ยวขอสั่งข้าวก่อนกูหิวไอ้สัส
สั่งทางไหนอ่ะ
ฮะ
สั่งทางไหน
ทางไลน์
ต้องออก
มึงจะบ้าเหรอ
มึงไม่ต้องออกจากเกมเหรอ
ไม่ต้องออกก็ได้อยู่นี้ก็ได้แค่ไปบอกแม่ว่าแม่สั่งข้าวให้หน่อยเดี๋ยวเขาก็จะมาส่งให้
แพงปะ
ไม่หรอก ซื้อ 2 กล่อง100
ของ
บาทอะเห็นเขาบอก
ของที่นี่
เอาเป็นว่าเราเล่นเดี่ยวกันดีกว่า
มึงไม่ได้หรอกเขาส่งให้
คือน่าจะนาน สวยนาน ผมก็ ทุกคนอันนี้เราจะมาเปิดนะ What เอ้ามันมาจากไหนเนี่ย มันต้องเป็นอันนี้สิเว้ยโอ้โห เราจะเปิดอันนี้ก็จะยังไม่เปิดนะครับเก็บไว้ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิป
เดียบอกว่าเดียไม่หิว
โอเคมา
เริ่ม เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค
เริ่มไหมเหรอ
อ่ะ โอเคเราก็จะเริ่มประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
พี่ว่าหิวข้าวอ่ะ
แล้วก็มานะครับมันอาจจะเข้าช้า
พี่โอ๊ตกินคนเดียวเลยเดียไม่หิวเอาแล้วทำไมกูลงมาอยู่บนหัวเขาอะ
ขอคนละหนึ่ง ใจหรือหนึ่งไลค์นะครับเป็น
โอ้ยนานเกิน
กำลังใจกำลังใจกำลังใจ
เดีย
เฮ้ยมีคนวางว่ะ
มึงไม่หิวข้าวใช่ป่ะพี่โอ๊ตหิวคนเดียวเดียบอกว่าเดียไม่กิน
skill เอหลับไปแล้วจ้า
แต่ไม่กินตอนนี้กูกลัวตาย
อยากกินตุ้มตุ่มตุ้มตุ่ม
อ๋อ
อยากกินตำต้วม
กูย่อให้มันแม่งย่อบนฟ้า
โอ้ยเพชรกูเหลือน้อยเนี่ย
เพชรกูเหลือสาม
โอ้ยแบต
เพชรกูมีสาม
อันนี้เล่นหมดแรงหรือเปล่า
เน็ตดีเหลือเกินกู
โอเคไม่แรง
เสือกเจอคนมาเน็ตเหี้ยเหลือเกิน รับไม่ได้ ไอ้แซกโอ้โหไอ้เหี้ยแซกเมื่อกี้มึงหลุดเหรอ แซก
เอ้า เขาหลุดเหรอ
กูออกละ
ไปแล้วจ้าตามพี่ไป
ตายตายตาย
โอ้แหลกจังวะเนี่ย คนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมใส่ชุดตก ผมไม่อยากใส่ นะพี่น้องไม่ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราจะไว้เล่นถึงตรงนั้นนะ ไม่งั้นช่องเราจะบินทำแค่ไม่กี่คลิปมันจะบิน กระเป๋าเวลไหน อย่า ผมมากันก่อน เอามา ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า
เอ้ยมันรอดได้ไงวะ
ชุดนี้มันซ่อนก่อนหรือไม่ซ่อนชุดนี้มันก็ทำได้ซ่อนก่อนนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
เออ
เงียบเงียบนะครับตอนนี้ ผมก็ฟอร์มของแบบเงียบ ทำไปเรื่อยๆ ผมจะเล่นสกากับซองยาว แล้วก็เก็บแต้มจากคนมาก่อน แม็ก399เดี๋ยวผม เอาเราทิ้งแมปไว้ตรงไหนวะ ใส่เอานะแจกฟรี
ตายยากตายเย็น
ผมว่าแบตพี่เขาน่าจะหมดกลางทางแล้วนะ
ไม่ตายเปล่า
คืออะไรวะ เอ้าปืนใหม่ ปืนใหม่ไม่ใช่แมกกาซีนเหรอ เก็บมาก่อน ก็ช่วงนี้ไม่ทำคลิปไม่ค่อยได้ทำคลิปปล่อยแล้วนะ เนื่องจากเรียนหนังสือ
ได้ที่เกิด เอ้ย ต่อ4 4 6 7 1 7 6ไหน ร้อยเลยแอก
ผมเป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างจะเงียบนะครับ
reset เชื่อพี่ reset อย่าปล่อยให้ผมไว้เล่นเลย เพื่อน
ไอ้แซมเอ้ย
เฮ้ย จะมีมา เรื่องการก่อนอีกรอบอีกรอบ
โอ้โหสกาหายากมาก
มา
แล้วก็ฟาร์มมานานแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ของก็เริ่มจะโค้แล้วทุกคน
เฮ้ย
แต่ยังไม่เก็บสกากัน
มันบอกว่า มันบอกว่าผลไฟเหรอ ไฟอะไรวะ
เฮ้ยไอ้สเก็ตบอร์ด
ไฟ ไป
โอ้โห ไม่มีปืนที่เราต้องการ สเก็ตบอร์ดเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ
ตัวเลย
บอกได้เลย ก็ไม่ได้โกงมากหรอก
เอ้า
ตรงนี้มีคนผ่านไปแล้ว
ที่หนึ่งไม่ได้ เนี่ย
สกาอยู่ไหน
อย่าไป
ผมไม่ต้องการสกาเลยครับทุกคน
เดี๋ยวก่อนด้วย
อุ้ย อะไร เก็บมาก่อน ใช่เนาะ ลูกซองก็ไม่เจอสกาก็ไม่เจอทุกคน มันเป็นอะไรที่หายากมากเลยเหรอวะเนี่ย
ชีวิตไปอีกรอบ ใจเลย แล้วก็ได้หานักดี นั้นสองตัว
เราก็น่าจะเป็นบอทแหละเราจะไปยิงบอท ไม่น่าบอทแล้วมั้งยิงหัวน่ะ
ลงไว้เนี่ยได้ลงนานแล้ว
บอทหรือไม่บอทไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆโอ้โหเจอสเปซ
ไม่ไปรอก่อน
เจอหน้าก็
ไม่เอาแล้วเอาไปแล้ว
เอาตองโฟนมาจากไหนกดซ้ำ ไงแถวๆนี้เริ่มเจอลูกซอง เริ่มเจอแล้วมันต้องมีตัวโซนจากแถวนี้
จะเอา
เอ้ยโยเจอตากาแล้วทุกคนมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก โอ้โหไม่
เดี๋ยวฟังเรื่องก่อน
บอด ดูมันตั้งไอวอลอยู่บนอะ เราต้องขึ้นไปชาร์จเขากันเลย ผมกลัวปะ อะไรเนาะ หัวแตก โอ้โหกระเป๋าเวลสเอ้าโห ไม่มีใครมาชุบอ่ะ ฮัลโหลมาชุบหน่อยตรงนี้ชุบได้ฮัลโหล ชุบหน่อย เพราะว่าไม่น่ามีใครมาชุบหรอก เดี๋ยวต้อง แตกหนึ่ง ตาเธอกำลังจะเก็บ แต่ไม่ได้เก็บ โอเคเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยว เพิ่ง แล้วแต่ว่า นานจัง โอเคนะครับเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม